มาตอบคำถามนี้นะคะ เขาบอกว่าอิตาม่าตัวแบบไหนคะ ตัวเขาก็เป็นผึ้งชันโรงชนิดหนึ่งแต่เป็นสายพันธุ์ตัวใหญ่ จะต่างจากขนเงินคือมีตัวขนาดใหญ่กว่า แล้วก็อาศัยอยู่ในขอนไม้ตามธรรมชาตินะคะ ขอนไม้นี้ตามธรรมชาติแล้วเราก็ทำถาดน้ำผึ้งขึ้นไปข้างบนเพื่อเก็บน้ำผึ้ง น้ำผึ้งของเขาก็มีลักษณะเป็นกระเปาะใหญ่ๆ เวลาเราเก็บเราก็ใช้วิธีการดูดโดยเจาะลงไป แล้วก็ดูดน้ำผึ้ง จากกระเป๋านี้ออกมาใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ปิดไว้เหมือนเดิม เขาก็จะมาเอาน้ำผึ้งเอาน้ำหวานเข้ามา เราก็สามารถเก็บได้อีกประมาณ 2-3 เดือน แล้วก็มาเปิดแล้วก็เก็บใหม่แบบนี้นะคะ เขาใช้วิธีการดูด แต่แต่ละที่หรือว่าแต่ละฟาร์มเนี่ยอาจใช้วิธีการไม่เหมือนกัน แล้วตัวอิตาม่าเนี่ย จำนวนมากน้อยก็แล้วแต่ แหล่งอาหารเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะ แต่ถามมีบางคนถามว่าเขา ไม่ต่อยไม่กัดเหรอ เขาไม่เหมือนผึ้ง คือเขาไม่มีเหล็กใน แต่ถามว่าเขามาก็เหมือนเจ็บจี๊ดๆเหมือนมดแดงอย่างนั้นนะคะ แต่เราก็ปล่อยให้เขา ปล่อยเขาหรือว่าใส่ชุดป้องกันให้เรียบร้อยเขาก็ไม่สามารถมากัดเราได้ หรือเขากัดก็ไม่ได้เจ็บมากแล้วเขาก็จะหลุดออกไปเอง แต่ตามผมเนี่ยเราควรจะสวมหมวก เพราะว่าเวลาเขาเข้ามาเขามียางเหนียวๆพอเขาเข้ามาในกลุ่มผมของเราเนี่ยเขาไม่สามารถออกไปได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำเนี่ยถ้าเราสวมเสื้อผ้าที่ลื่นๆ เวลาเขามาเกาะเขาก็จะ หลุด คือเกาะเราไม่ติดเขาก็ จะไม่มาเกาะเรานะคะ โอเคนะคะ นี่วันนี้มาดูดน้ำผึ้งนะคะ วันนี้เราดูด3ลัง อันนี้ลังที่2นะคะ เดี๋ยวพี่รักจะให้ดูแบบชิวๆไปเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าใครชอบการเลี้ยงชันโรงมาติดตามกันนะคะ อันนี้น้องเขามาจากเขาเป็นลูกครึ่งออสเตรเลียเขามาเรียนรู้การเลี้ยงชันโรงนะคะ ก็เลยพาเขามาดูดน้ำผึ้งที่บ้านสวนของคุณยายนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มานะคะ จะได้พูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ